สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Enjoy Channel นะครับ อนุญาตให้ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนในการสื่อสาร กับครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่ปกป้องคุ้มครองทุกท่านนะครับ ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นตัวแทนในการสื่อสาร เพื่อที่ว่า เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายนั้น จะได้นำมาปฏิบัติ แก้ไขในทางที่ถูกที่ควร จะได้ปฏิบัติให้ถูก และจะได้ส่งเสริมบารมีให้กับท่านทั้งหลายด้วยนะครับ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม กับภาพที่สี่นะครับ อือฮึ โอเค วิธีการเล่นก็คือให้ท่านเนี่ยทำใจสบายๆ ผ่อนคลายทุกส่วนในร่างกาย เสร็จแล้วเนี่ยดูกระบวนการตั้งแต่ต้น แล้วใช้ความรู้สึกของท่านเลือก อือฮึ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยให้เลือกตามภาพที่ท่าน โดนจิตโดนใจให้เลือกนะครับ แล้วเราเนี่ยมาดูความหมายพร้อมกับเปิดไพ่กันนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ข้าพเจ้า เป็นตัวแทนของช่อง Enjoy Channel นะครับ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกหมู่เหล่า เป็นตัวแทนในการสื่อสาร จะเริ่มที่กองที่หนึ่งเลยนะครับ สวัสดีครับ ท่านที่เลือกกลุ่มที่หนึ่งกองที่หนึ่งนะครับ ครูบาอาจารย์ของท่านนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเป็นผู้ที่มีพลังอำนาจนะครับ ในระดับของความเป็นจริง แล้วก็ระดับของจักรวาลนะครับ โอเค ทีนี้มาดูกันว่า ท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับท่าน กับกลุ่มของลูกศิษย์เนาะ ท่านนี้นะครับ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ว่าเรามีกรรมอะไรกับท่านบ้างไหม แล้วอยากจะให้เราเนี่ย แก้ไขไปในทิศทางใดนะครับ โอเค โอเคครับ ความรู้สึกที่ได้เนี่ยเหมือนกับ ท่านรู้ว่าว่าตอนนี้สภาวะที่เป็นอยู่เนี่ยคือความทุกข์ ความทุกข์ใจ อยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะได้พบความรักที่ดี มิตรไมตรีที่ดี ความสุขสำเร็จ ตัวท่านเนี่ยอยากจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ไม่มีความสุขเลยนะตอนนี้ รู้สึกเหมือนกับว่าครูบาอาจารย์ของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลท่านนั้นนะ ไม่เมตตาเลยหรือ ไม่เห็นเลยหรือว่าตอนนี้กำลังเป็นทุกข์ หรือว่าไม่สบายใจ ไม่เห็นจะมีช่องทาง หรือความสว่างไสวที่จะเกิดขึ้นได้เลย ตัวท่านเนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่า เนี่ยครับ เดี๋ยว High Priestess ขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสภาวะที่ท่านพบท่านเจอแน่เลย โอเค แล้วท่านอยากจะสื่อสารอะไรครับ จะต้องแก้อย่างไร เพื่อให้ชีวิตเนี่ยดีขึ้น แรงนะ ไพ่โทนนี้คือว่าทุกอย่างเนี่ย มันมีเหตุของมัน มันมีกรรม เป็นที่ตั้ง นะครับ มันมีช่วงเวลา ที่เราเนี่ยต่อให้ทำบุญมากน้อยแค่ไหนก็ไม่ถึง เพราะกรรมที่เราทำผิดมาในอดีตนั้น มันมีมากนะครับ โอเค แล้วสภาวะนี้จะผ่านพ้นไปได้ไหมครับ สภาวะตอนนี้ยังผ่านไปไม่ได้นะครับ ยังผ่านไปไม่ได้ ยังจะต้องเจอวิบากกรรมอยู่นะครับ แล้วก็เราจะทำเช่นไรให้มันดีขึ้นล่ะครับ อดทน เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น จงเชื่อมั่นแล้วก็เด็ดขาดกับสิ่งที่ทำ ทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยของมันเอง มันมีเหตุปัจจัยของมัน มันไม่มีอะไรคงทนเที่ยงแท้แล้วก็ถาวร แล้วเธอจะดีขึ้น ดีขึ้นตามสเต็ปนะครับ ใบสุดท้ายนี้นะครับ แล้วเราเนี่ยอยู่เคียงข้างเธอเสมอนะครับ อดทนรอในช่วงนี้ เดี๋ยวก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ อือฮึ กว่าจะได้พบเจอสิ่งดีๆ อืม แสดงว่ากลุ่มนี้เนี่ยต้องใช้เวลาเยอะมากนะครับ ฉะนั้นนะครับ ข้อความที่ครูบาอาจารย์อยากจะบอกเนี่ย สภาวะที่เป็นอยู่เนี่ย มันไม่คงทน มันไม่เสถียร จงยอมรับความเป็นจริง ยอมรับความเป็นจริงนะครับ ยอมรับความเป็นจริง แล้วเธอนั้นน่ะ ก็จะสามารถที่จะผ่านจุดเลวร้าย จุดนี้ไปได้นะครับ ท่านครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยสอนให้ท่านได้รู้ถึงความเป็นจริง จะผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ย ก็ต้องเอ่อเรียนรู้แล้วก็พัฒนาที่จิตใจของท่านเองนะครับ อือฮึ ถือว่าแรงนะกลุ่มนี้ โอเคเนาะ อืม นี่แม้กระทั่งตรงนี้ก็ยังไม่เปิดทางให้เลย โอเค โอเค มาแล้วครับ สิ่งที่ท่านต้องการให้ทำก็คือการปฏิบัตินะครับ แล้วทุกอย่างเนี่ยจะส่งเสริมเธอให้ดีขึ้นผ่านพ้นไปได้นะครับ ทุกเวลาทุกการกระทำ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นเนี่ย ขอ ขออย่าได้ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ที่เธอพบเจออยู่ณตอนนี้ แม้ชีวิตที่มันเป็นทุกข์ก็จงเข้าใจว่า มันเป็นเพียงแค่สภาวะ แล้วเธอก็จะเข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ไม่จริงจัง ไม่มั่นคง ไม่เที่ยงแท้นะครับอืมโอเค เป็นกำลังใจให้นะครับหน้าที่ของท่านเนี่ยต้องกลับมาปฏิบัติอย่างจริงจัง พยายามหมั่นสวดมนต์ถือศีลให้บริสุทธิ์ แล้วก็การเจริญปัญญาให้พร้อม การเจริญสติสมาธิให้พร้อมนะครับแล้วก็เจริญปัญญาให้พร้อมเหมือนกันนะครับสามอย่างเนี่ย จะส่งเสริมขัดเกลาให้ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสุขขึ้นผ่านจากจุดที่เลวร้ายจุดนี้ไปได้นะครับ โอเคสำหรับกลุ่มที่หนึ่งกองที่หนึ่งก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริงแล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท่านที่เลือกกลุ่มที่สองกองที่สองนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยจัดอยู่ในของผู้ที่เป็นผู้ที่สื่อสารเป็นเลิศ ผู้ที่ให้คำปรึกษาคำแนะนำที่ดีนะครับ ฉะนั้นครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยจะมีหลากหลายมิติมาก อ่าฮะแล้วก็มาดูกันนะครับว่าครูบาอาจารย์ของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองท่านนะ อยากจะบอกอะไรกับท่านว่ามีกรรมอะไรที่ติดตัวท่านอยู่เกิดกับครูบาอาจารย์ของท่านเนาะ แล้วก็จะมีวิธีแก้ไขอย่างไรถ้าท่านอยากจะสื่อสารอะไรนะครับ โอเคครับ สำหรับกลุ่มนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ของท่านสื่อสารว่า เธอน่ะคอยปฏิบัติแล้วคอยสื่อสารให้อะดีอยู่แล้ว บุญที่เธอทำ กรรมที่เธอทำเนี่ยจะส่งเสริมให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ จงปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบอย่างนี้ต่อไป นะครับ ยิ่งเธอเนี่ยรำลึกถึงกฎแห่งกรรมมากเท่าไหร่ การเจริญปัญญา การเจริญสมาธิ การเจริญสติได้มากเท่าไหร่แล้ว ตัวเธอจะยิ่งงดงามแล้วก็เบิกบานมากขึ้น ชีวิตของเธอมีหน้าที่เพื่อคอยให้คำ ปรึกษา คำแนะนำ คำอบรม แก่หลากหลายมิติ ฉะนั้นสิ่งที่เธอทำเนี่ยเป็นกุศลอยู่แล้วนะครับ ต่อมาจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ โอเค สิ่งที่เธอทำเนี่ยบางทีอาจจะล่วงเกินกรรมของคนอื่นได้ แต่ควรจงมีความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในครูบาอาจารย์ของท่าน สิ่งที่ท่านปฏิบัติเนี่ย ให้มั่นคง เด็ดเดี่ยว แล้วก็เข้มแข็งไว้ ไม่ต้องกลัวนะครับ ฉะนั้นเวลาที่จะช่วยเหลือใครเนี่ยให้นึกอยู่ในใจว่า ข้าพเจ้าเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะไปล่วงเกิน หรือว่าไปทำร้ายผู้ใดทั้งนั้น มีเจตนาเพียงแค่ต้องการความช่วยเหลือ หากท่านต้องการความช่วยเหลือเนี่ยขออนุญาตให้ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนของผู้ที่กำลังสื่อสารเนี่ย ได้ให้เปิดดวงชะตาให้หรือว่าให้ช่วยเหลือสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้หมดเลยนะครับ แต่ขออนุญาตเขาก่อน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเขานะครับ แล้วท่านเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จในการสื่อสารกับทั้ง เจ้ากรรมนายเวรครูบาอาจารย์ของเขา แล้วก็สิ่งสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของผู้นั้นนะครับ เอาเป็นว่ากลุ่มนี้เนี่ย จัดอยู่ในกลุ่มของผู้ที่ สื่อสารเป็นเลิศอยู่แล้ว ฉะนั้นนะครับ จงทำต่อไปนะ จงทำต่อไป สิ่งที่ท่านปฏิบัตินั้นนะดีแล้ว อย่าได้กังวลแล้วก็วิตกนะ นะครับ สิ่งที่ทำเนี่ย อืม ขอใบสุดท้ายสรุป นี่นะครับ จงมัน ภาคเพียร แล้วก็มีความอดทน อดกลั้นนะครับ ฝึกเจริญสมาธิ ศีล แล้วก็ปัญญาให้มากๆนะครับ แล้วตัวท่านเนี่ยก็จะงดงามขึ้น สะอาดขึ้น สว่างขึ้น วิธีสื่อสารเนี่ยก็จะดีขึ้นมากๆเลยนะครับ อือฮึ โอเค ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริง แล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ท่านที่เลือกกลุ่มที่สาม กองที่สามนะครับ โอเค รูปนี้เนี่ย ถ้าท่านจัดอยู่ในกลุ่มนี้ ครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยจะเป็นสายของความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ส่งเสริมให้ท่านเนี่ยปฏิบัติจริง ทำจริงนะครับ แล้วก็จะได้แบบ เอ่อ ประสบความสำเร็จสูงสุดในชีวิต เวลาที่ท่านประสบความสำเร็จทางด้านความมั่นคงทางการเงินแล้ว ตัวท่านถึงสามารถที่จะคอยช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับ อือฮึ มาดูกันว่าตัวท่านเนี่ยติดกรรมกับครูบาอาจารย์อะไรนะครับ แล้วเราจะแก้ไข อย่างไร อืม มาดูกัน อืม โอเค สิ่งที่เธอคอยทำเนี่ย ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบเนี่ย ดีแล้วนะครับ เอิ่ม เธอคอย เอิ่ม ปฏิบัติ ตั้งใจมั่นในการทำนี่ อันนี้คือการลงดีเทลนะครับ ตั้งใจมั่นเพื่อให้ประสบความสำเร็จสูงสุด เธอคอยขัดเกลา คอยช่วยเหลือ คอยอบรม เอิ่ม สั่งสอนจิตของเธอ แล้วก็ถ้าเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ย ไม่ลด ไม่ละ แล้วก็ปฏิบัติดีเสมอมา เอิ่ม ครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยคอยบอกแล้วก็ส่งเสริมท่านนะครับว่าเธอจะประสบความสำเร็จ แม้ว่าตอนนี้เธอจะยังไม่เห็นภาพก็ตามนะครับ หรือว่าเห็นภาพอยู่ หรือว่าอยู่ในสภาวะที่ติดลบ หรือว่าอย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่เธอทำเนี่ยดีแล้ว <coughs> แล้วก็ขอให้ทำต่อไปนะครับ อือฮึ อ่ะ เห็นไหม ต่อมานี่ก็คือไพ่ The World เธอจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ จงอย่ายอมแพ้นะครับ เมื่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ย มันอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเท่าไหร่เนาะ แต่ก็จะส่งเสริมให้ท่านประสบความสำเร็จนะ ถามว่าติดกรรมไหม ติดกรรมไหม ตอนนี้คือยังไม่เห็นมีติดกรรมกับครูบาอาจารย์นะครับ มีแต่ไพ่บอกว่า เอ่อ ทำดีแล้ว ปฏิบัติดีแล้ว แล้วก็ท่านคอยส่งเสริมอยู่แล้วนะครับ อ่ะ จะมาส่งเสริมบุญวาสนาท่านอย่างไรบ้างมาดูกัน อื้อหือ เงินขึ้นมาก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ท่านเนี่ยจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ จงอย่าลังเลสงสัยนะครับ กับสิ่งที่ท่านปฏิบัติ หรือว่าเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ของท่าน หรืออยู่บนเส้นทางของท่านนะครับ วันนี้มันยังไม่เห็นภาพ แต่เชื่อได้เลยว่าตัวท่านจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ <coughs> นะครับ เป็นเช่นนั้นเหมือนท่านมาให้กำลังใจเนาะ ไพ่เนี่ยเงินออกมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะครับ ไพ่ The Star มาก็คือจะประสบความสำเร็จมีทั้ง The World มีทั้ง The Star นะครับ แล้วก็มีทั้งพลังงานที่สมดุลแล้วก็ขับเคลื่อนไปนะครับ โอเค ถือว่าเป็นไพ่ใหญ่นะ เธอจะผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดไปได้นะครับ ก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับชาวชาวกลุ่มที่สามนะครับ กลุ่มนี้ตัวท่านเนี่ยยิ่งปฏิบัติดีเท่าไหร่นะ ยิ่งส่งเสริมบุญวาสนาให้ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มั่งคั่งร่ำรวยได้เร็วมากเท่านั้นนะครับ ก็ขออย่าได้ยอมแพ้บนเส้นทางนี้ เส้นทางทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมนั้นน่ะ มัน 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 มันไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากสักทีเดียวนะครับ อืม เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริง แล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ท่านที่เลือกกลุ่มที่สี่กองที่สี่นะครับ รูปนี้เนี่ย ถ้าท่านเลือกกลุ่มนี้ รูปแบบนี้ครูบาอาจารย์ของท่านจัดอยู่ในสายของผู้ปฏิบัติเลย นักบุญ นักบวช ผู้ที่ปฏิบัติ จิตเข้าไปลึกๆ เข้าถึงจิตวิญญาณของผู้คนได้นะครับ สิ่งที่ท่านพบท่านเจอเนี่ย มันคือความจริงนะครับเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงไป ความสุข ความทุกข์ ความร่ำรวย ความล้มเหลว ความผิดพลาดอะไรต่างๆ ท่านผ่านมาสารพัดละ จิตใจของท่านเนี่ยสูง ในความหมายเนี่ย มัน ในความหมายของสูงก็คือยิ่งวางมากเท่าไหร่นะครับ จิตก็จะยิ่งละมุน ละเอียดอ่อน งดงาม มากขึ้นเท่านั้น ทีนี้มาดูกันว่า ครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ย สอนท่านอะไรแล้วก็หมายความว่าติดกรรมอะไรกับท่านบ้างนะครับ อืมสังเกตดูนะครับ ความล้มเหลว ที่สุด โอเคนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยปางตายเลยนะครับ ปางตายในที่นี้คือชีวิตเนี่ยอยู่ในบนเส้นด้าย เข้าใจถึงว่าการสูญเสียเป็นเช่นไร ชีวิตอยู่ในจุดที่ต่ำสุดเป็นเช่นไร สูงสุดเป็นเช่นไรนะครับ King of Pentacles ก็มา ห้าเหรียญก็มาอย่างนี้ครับ จนอยากจะให้เปลี่ยนแปลงไปทันทีนะครับ ท่านจะต้องก้าวผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะ จุดที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต แทนขอใช้คำว่าสภาวะนะ สภาวะเหล่านี้ไม่เที่ยงนะครับ เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อืม อย่าได้เสวยมันให้นานนะครับ แล้วก็อย่าได้ไปอินกับมันมาก เหมือนกับเกมที่แทนทำเนี่ย อย่าได้อินกับมันมาก เหมือนกันชีวิตของคนเราก็เหมือนกันนะครับ อย่าได้อินกับมันมาก มันเป็นเพียงแค่สภาวะ เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ อยู่อย่างนั้นนะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำเนี่ย ก็คือหมั่นขัดเกลาฝึกฝนปฏิบัติให้มันเพียบพร้อมอย่างนี้ต่อไป อืม แล้วท่านจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มีความสุขนะครับ จงอย่าลังเลสงสัย อือฮึ จงมีความศรัทธาเชื่อมั่นในตัวท่านเอง นะครับ แล้วความสุขทางโลกก็จะบังเกิด ความสุขทางธรรมก็จะบังเกิดให้ท่านมากมายเหมือนกันนะครับ อือฮึ โอเค แล้วก็ตัวท่านเนี่ยจะเป็นใหญ่ ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้ที่มีอัตตาตัวตนนะ เป็นผู้ที่เข้าใจชัดนี่นะครับ โห เงินก็มานะครับ พอถึงจุดหนึ่งแล้วตัวท่านเนี่ยก็จะได้ทั้งเงินทั้งความสุขทั้งความร่ำรวย อะไรต่างๆมากมาย เพราะว่าถ้าตามบนเส้นทางของครูบาอาจารย์แล้ว ถ้าท่านน้อมนำเอาคำที่ท่านสั่งสอนมาปฏิบัติใช้ ทำไมมันจะไม่ดี ทำอย่างไรมันจะไม่ดีขึ้นล่ะครับ อืม เพราะท่านเนี่ยสอนวิธีให้เราเนี่ยเข้าใจสภาวะการเปลี่ยนแปลง อืม แล้วก็สอนสอนวิธีการดำเนินชีวิต ว่าต้องดำเนินชีวิตอย่างไรนะครับ โอเค ข้อความเนี่ยเป็นข้อความที่ให้กำลังใจกับ นักปฏิบัติทุกๆท่านนะครับว่าจงอย่ายอมแพ้แล้วก็อย่าหยุดนะครับที่จะปฏิบัติจงมีความศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวท่านเองก่อนปฏิบัติต่อไปแล้วตัวท่านเนี่ยจะได้พบแสงสว่างที่งดงามขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจะสะอาดขึ้นสว่างขึ้นแล้วก็บริสุทธิ์ขึ้นนะครับอืม นะครับเป็นเช่นนั้นนะ อ่ะโอเค นี่ นะครับ ก็สำหรับกลุ่มที่สี่กองที่สี่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกๆท่านเนี่ยได้พบกับความสุขที่แท้จริง ความสงบที่แท้จริงแล้วก็มิตรไมตรีที่แท้จริงนะครับขอบคุณครับ